โอเคนะครับ เราจะทำสเต็กกันนะครับ วันนี้อาหารมื้อแรกที่ทำกับข้าวนะครับ จะ กินได้หรือเปล่านะครับ มาลองดูนะครับ โอ้ เริ่มไหม้แล้วครับ <laughs> เริ่มมั่วแล้ว ไฟแรงเกินไปเปล่าครับ ผ่อนกันฮะนิดนึง โอ้ แรงเกินไปแล้วมั้งครับ หอมเลยนะครับ ตอนนี้หอม นี่ฮะใส่เห็ดนิดนึงนะครับ เห็ดนะครับ นี่นะครับ จะรสชาติดีนะครับ เรียบร้อยครับ เมนู สเต็กหมูเทริยากินะครับ ราดซอสนะครับ นี่ โอเค เรียบร้อย กินได้ครับ กินได้ โอเคนะครับ นี่คือ สเต็กหมูเทริยากินะครับ ราดซอสนะครับ นะฮะ รสชาติโอเคครับ มีเห็ดด้วยครับ เห็ด ทำกินเองครับ สเต็กหมู สันนะครับ ราดซอสเทริยากินะครับ ขอบคุณครับ